เป็นบ่อเลี้ยงไข่ผำ พอทั้งเบิดมีจักบ่อครับ
สองบ่อ
อ๋อผ่อนว่ามีสองบ่อ สองบ่อบ่อนี่ก็น่าจะประมาณ สามงาน ได้บ่ ประมาณสามงานครับ ประมาณสามงานทั้งหลังก็มีครับทั้งหลังก็มี แต่ย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ นี่ครับ น้ำต้องสะอาดมั้งครับ
ครับผม
เขาได้ใส่ปุ๋ยบ่ครับนี่
ปุ๋ยสิบหกแปดแปด
ว่านลงไปในน้ำเลยบ่
หว่านลงไปเลยครับ น้องสำนีกับห้ากิโล
โอ้
ห้ากิโลต่อ สองอาทิตย์ห้ากิโล สี่มื้อ หว่านเทื่อนึง
สี่มือวันเธอหนึ่ง ห้ากิโล
สมมติว่าน้ำน้ำมันถึงมันน้ำมันเหนียวคันเฮาบ่ได้
ครับ
เฮาบ่อยู่ใกล้คลองชลประทานหรือว่าเฮาบ่มีน้ำใต้ดินเฮาก็ ใช้ใช้ อี ดี เอ็ม บำบัดน้ำซีโอไลพวกนี้ครับ
อืม
ใช้ซีโอไลบำบัดน้ำ
เขียว